แบบรถเล็กนี่เขาก็สู้เหมือนกันนะคะ
สู้ตายนะคะเราสองคนก็สู้ตายนะคะกับ
ใช่ว่าไม่ได้เลยไม่กล้าว่าจริงๆอ่ะโอเคนะคะพี่พี่ๆท่านไหนเนี่ยที่อยากจะแบบให้เราพูดชื่อนะสำหรับน้องๆนะคะก็สามารถมาบอกมาแจ้งกันได้
ค่ะ ค่ะ เออ่าด้านหน้าสุดเลยนะตรงนู้นอีกเนาะคือต้องบอกว่าตั้งแต่แนวยาวหน้าเวทีมาจนถึงสุดนู่นเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอดใจรออีกประมาณไม่ถึง 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะพบกับนะคะดีเจที่มีชื่อเสียงนะคะโด่งดังที่สุดในประเทศ
ถูกต้องค่ะ จริงเหรอ
เรื่องจริง
วันนี้เขามานี่เหรอ
มานี่
เขาคือ
เขาคือนะคะดีเจทีนะคะเจ็ดสลึง
เออ
สามสลึงพี่ที
สามสลึงเหรอ
พี่ทีเขาบอกว่าคือแบบน่ารักนะ
ใช่ไหมวันนี้พิธีหล่อปะ
เขาบอกว่า หล่อมาก
โอเค นี่
ณเดชน์นะทำไมที่